เอามาตกแต่งนะครับ จากตัว Ducktail เนาะตูดเป็ดอะนี่ นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ MSRT ถ้าเอาจริงๆนะ <laughs> เปิดขึ้นรถเนี่ยเราก็อาจจะไม่ไม่ต้องเหยียบบันไดไฟฟ้าก็ได้นะ เราก็ ขึ้นมาเนี่ย <laughs> แล้วรถกระแทกนะครับ ขึ้น มันก็ยังหัวยังไม่โขกนะเส้นแดงๆเนี่ยครับผมมันจะเตือนว่าพวงมาลัยเนี่ยสั่น ถ้าไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกดที่ตัว ไอ ครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ย ช่วยป้องกันไม่ให้รถออกจากมันจะไม่กลมนะ มันก็โหมดการขับขี่ให้เราได้ ปรับใช้งานนะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEWCAR Channel นะครับ วันนี้นิวอยู่กับเจ้าตัว MSRT นะครับผมก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ผมก็รบกวนช่วยกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปเอารถมาให้ได้รับชมนั่นเองนะครับผมอยู่กับผมนะครับนิวนะครับที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับผมหากใครมาเส้นเกษตรนวมินทร์นะครับและหาโชว์รูมเราไม่เจอนะครับ สังเกตนี่แล้วสกายโดม นี่นะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนไปดูสกายโดมนะพอเห็นป้ายนี้นะครับ ผมเตรียมเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมตัว MSRT นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล วี ซิก เครื่องยนต์เป็น หก สูบนะเครื่อง V เทอร์โบเดี่ยวนะครับพละกำลังของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ หกร้อย แรงบิดนั่นเอง ก็คือคันนี้จริงๆแล้วก็นำมาพัฒนานะครับ เอามาตกแต่งนะครับ จากตัวกระบะ Ranger Wildtrak วี ซิก นั่นเองนะครับผมก็มีการ ทำ wide body ขึ้นนะครับผมนี่ ทางด้านข้างก็ขยายออกนะครับผมเนาะประมาณ แปดสิบกว่าเซนแปดสิบ กว่ามิลพูดผิด ตัวรถเนี่ยก็จะโหลดลง สี่สิบ มิล สี่สิบ มิลถ้าคิดกันง่ายๆก็ หนึ่ง นิ้วครึ่ง หนึ่ง นิ้วครึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะการตกแต่งเป็นเอกลักษณ์ก็จาก MSRT เลยนะครับผม เครื่องยนต์ก็ วี หก ที่พูดไว้ข้างต้นแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ระบบ ช่วยเหลือต่างๆนะครับผมมีมาให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองมีมาให้นะครับผมเนาะแล้วก็เบรกที่เขาให้มาก็เป็นเบรกแบบ Electric Brake Booster นะครับผมก็คือเบรกไฟฟ้านั่นเองเพราะว่าคันนี้มีระบบช่วยเหลือในการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นขับเองช่วยเบรกเองช่วยรักษาระยะห่างเองนะครับผมแล้วก็ห้องเครื่องยนต์เนี่ย Ford เนี่ยแบ่งแยก part หรือโซนเนี่ยชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์เองก็อยู่ตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นโซนร้อนนะเรียกกันง่ายๆส่วนเป็นพวกของเหลวก็จะอยู่ทางซ้ายมือผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกน้ำ oil cooler น้ำปัดน้ำฝนแยกกันชัดเจนเลยนะถัดมาอีกก็จะเป็นตัวกรองอากาศนะอยู่ด้านหน้าเนาะรวมถึงพัดลมก็เป็นพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับผมก็ไม่มีสายพานมูเล่คอยมาดึงกำลังของเครื่องยนต์และทำให้แรงม้าของเขาเนี่ยสองร้อยห้าสิบแรงม้าเนี่ยทำงานแบบเต็มที่เลย ถัดมาจากตัว พัดลมที่เราเห็นเป็นท่อตรงนี้นะครับผมก็คือท่ออินเตอร์เนาะโดยปกติแล้วถ้า Ranger รุ่นที่เป็นแก๊ง สองจุดศูนย์ นะกันนะฮะก็คือเครื่องยนต์ สองพัน มันจะเป็นท่อที่เป็นท่อยางนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นท่อที่เป็นแบบกราไฟต์นะครับผมก็เป็นวัสดุที่แข็งแรงแล้วก็ทนความร้อนได้ดีนะครับผมถัดมาก็เป็นแบบ <laughs> แบบแบบ ถัดมาก็เป็นแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ที่ Ford ให้มาก็เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะครับผม สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ เนาะไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะ อุณหภูมิที่ติดลบนะครับผมจะ <laughs> สตาร์ทไม่ติดเนาะเรา เฮ้ยเอ้ยลมพัด อ่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะสตาร์ทไม่ติดแน่นอนในอุณหภูมิที่ติดลบติดลบนะครับผมเพราะว่าพละกำลังเนี่ยเหลือๆเลยเนาะเนี่ยนี่รวมถึงท่อแอร์เนี่ยเย็นมากเลยนี่ยังเป็นน้ำอยู่เลยนะครับผมผมเพิ่งเอารถขึ้นมาสตาร์ทเพื่อจะรีวิวนะครับผมนี่เห็นเป็นคราบน้ำเลยเนาะแค่สตาร์ทขึ้นมาจากด้านบนนะครับผมเนาะ ก็ภายในห้องเครื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ดีไซน์ต่างๆนะครับผมก็ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ก็ดูมาหลายๆช่องแล้วแหละเนาะอ่าก็มาดูช่องผมอีกช่องหนึ่งก็ได้ <laughs> ไฟหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่มีโคมหรือลูกแก้วข้างในเนี่ยปรับมุมลำแสงองศาให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็จะมีตัว ไฟต่ำไฟสูงแล้วก็ตัวไฟลูกแก้วนะครับผมเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยมันจะช่วยสาดส่องทางด้านที่เราเลี้ยวนั่นเองนะครับผมเนาะกระจังหน้าก็เป็นแบบกริลดำๆอย่างนี้เลยสวยๆส่วนไอ้สีน้ำเงินนี่เดี๋ยวดึงออกได้นะอันนี้เป็นรถใหม่นะครับผมเนาะแล้วก็โลโก้เล็กๆนะครับผมนี่ เอ็ม เอส อาร์ ที นั่นเองนะครับผมเนาะ อ่าเซ็นเซอร์นะครับผมก็มีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้โดนตัดออกถอดแต่อย่างใดนะครับผมระบบความปลอดภัยต่อให้แต่งมาจาก ที่ไหนนะครับผมหรือแต่งจากเรานะครับผมพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับผมพึงระวังมากที่สุดแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับผมกล่องเรดาร์ก็อยู่ทางด้านล่างนี่ครับ โอเคนะครับผมโหลดลง หนึ่งจุดห้า นิ้วหรือ สี่สิบ มิลนะครับผมมันดูไม่ได้เตี้ยเลยนะครับผมเพราะว่าเวลาเราแต่งรถทรงสุลต่านในเอเวอเรสต์นะครับผมมันโหลดสองนิ้วใช่ไหมมันก็ยังมันก็ยังดูไม่ได้เตี้ยมากนะครับเพราะรถเนี่ยมันมีมิติที่ค่อนข้างสูงนะครับผมอันนี้ผมเอามิติตัวผมนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับความสูงนะครับผมนี่ เนาะให้ดูว่าสูงไหมเตี้ยไหมไม่เตี้ยเลยนะครับผมตัวล้อเป็นล้อขอบยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็รัดด้วยยางนะครับผมตัว Continental นะครับเนาะขนาด สองเจ็ดห้าทับสี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเนาะตัวลายล้อก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีสีดำตัดกับสีเงินนั่นเองนะครับผมเนาะนี่ ชื่อรุ่น Continental Sport เนาะ Conti Sport นะ นี่นะ <laughs> เออเป็นยางของ Continental นั่นเองนะครับผมชื่อรุ่น Conti Sport นะครับผมเนาะมิติตัวรถเอาลืมดูโช้คนะครับผมโช้คโช้คเป็นของ Paddle นะครับจริงๆนะครับนี่ทางด้านหน้านะครับผมด้านหลังก็ถ้าเราเห็นตอนเปิดตัวแรกๆนะครับผมก็เป็นของยี่ห้อนี้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมหมุน ล้อให้ดูนะ นี่ อ่าเห็นแดงๆเนี่ยครับผมนี่เป็นของ Paddle นะครับ ที่ติดมาออกแบบมากับ เอ็ม เอส อาร์ ที เลย นี่โอเค ขอหมุนกลับสักครู่นะครับผม แต่ แต่ทางด้านหลังนะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็นใส่ของเป็น Wildtrak วี หก เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวโช้คเดิมเนี่ยก็ใส่ที่หลังรถเอากลับไปให้นั่นเองนะครับผม แล้วก็บันไดข้าง ติดมาให้นะเป็นบันไดไฟฟ้า นี่ ก็ ถามว่าถ้าเอาจริงๆนะ เปิดขึ้นรถเนี่ยเราก็อาจจะไม่ไม่ต้องเหยียบบันไดไฟฟ้าก็ได้นะ เราก็ ขึ้นมาเนี่ย ก็ได้นะ นะแต่ก็มีนะครับผมไว้เหยียบขึ้นเหยียบลงนะครับ เป็นบันไดไฟฟ้าของ เอ็ม เอส อาร์ ที ที่ตกแต่งมานะครับผม แล้วก็ด้านหลังที่บอกว่าโช้คเนี่ย ใส่มาเป็นของ Ford ที่เป็นตัว อ้าวหายไปไหน นี่นี่นี่ เนาะมองเห็นไหมกล้อง ด้านในเนี่ยด้านใน <laughs> มองเห็นไหม นะครับ ใส่เป็นของ Ford ตัว Wildtrak วี หก มานะครับผม เพราะว่า ตัวโช้คที่ นำมาขายในตัวที่ติดตั้งมาตอนแรกที่นำมาขายในบ้านเรานะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ รวมถึงนักรีวิวหลาย ๆ ท่านที่เอารถไปทดลองขับนะครับผมเนาะเขาไม่ชอบ feel นั่นเองนะ เพราะว่าคันนี้ออกแบบมาเป็นแบบแรลลี่นะครับ ก็คือแข่งในสนามนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อรถไปแล้วใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยเออ Ford เนี่ยลองแล้วก็ ปรับใหม่นะครับ ก็คือเอาตัวของ Wildtrak วี หก นำมาใส่เหมือนเดิมนะ แต่โช้คที่ที่ให้มานะครับผมก็จะอยู่ที่ด้านหลังนะครับ รวมถึงล้อที่เป็นล้อของ Wildtrak ด้วยก็อยู่หลังรถนี้เลยนี่ มาให้เลยนะครับผมก็คืนของเดิมเข้าไปนะครับผม อ่าโอเค ไฟท้ายทางด้านหลังก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี ก็คือตัวท็อปสุดเลยนะครับ มีเรดาร์ blind spot นะครับ มีช่วยระบบช่วยเหลือแจ้งเตือนการชนนะครับ ต่างๆนะครับผมเนาะเรดาร์มีไหมนี่ blind spot นะครับผมเวลามีรถมาแซงซ้ายแซงขวาเนี่ยมันจะขึ้นไฟสีส้มที่ข้างกระจกมองข้างนั่นเองนะครับผมเนาะ รวมถึงฝาท้ายอ่านี่ มีตัวล็อกฝาท้ายมาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น จอดรถตามตะลงตลาดนะครับผมไม่ต้องกลัวแก๊งมือบอนเนี่ยมาเปิดรถแล้วเราก็ขึ้นมานั่งเล่นได้เลยครับ ล็อกไปเลยจอดไปล็อกไปเลยนี่ นะกล้องมองหลังมีมาให้เหมือนเดิม ไม่ได้ถอดทิ้งนะนี่ ถึงแม้จะตกแต่งดีไซน์ต่างๆมาแล้วครับ อุปกรณ์เดิมที่มันสามารถช่วยให้เราปลอดภัย แล้วก็ช่วยในเพิ่มมุมมองหรือระบบต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ให้ครบเหมือนเดิมเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวนี่ ducktail เนาะตูดเป็ดเหรอนี่ นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ เอ็ม เอส อาร์ ที นั่นเองนะครับผมสปอยเลอร์หลังรวมถึงตัวกันชนทางด้านท้ายก็เหมือนกันนะครับผมเนาะ ตกแต่งมาได้สวยงามและลงตัวจริงๆนะครับผม เอ็ม เอส อาร์ ที เนี่ย เนาะ แล้วก็ตัวนี้ด้านบนก็มีมาให้เหมือนกันครับสปอยเลอร์ทางด้านบนนะครับผมเนาะ นี่ สวยไหม สวยนะฝาถังน้ำมันนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ด้วยนี่ เอ็ม เอส อาร์ ที เห็นมองแทบไม่เห็นนะครับว่าเป็นร่องนะครับผมอันนี้ก็ตกแต่งดีไซน์นะครับผมเนาะจิ้มเปิด จิ้มปิดนะครับผมแล้วก็ล็อกฝาท้ายด้วยอ่าล็อกตัวรถจากด้านในหรือกุญแจนั่นเองนะครับผมเนาะ นี่ ส่วนแถวตอนกลางนะครับผมนี่ มีแอร์มาให้ด้วยแอร์หลังแล้วก็ตัว ยู เอส บี นะครับผม ชาร์จแบตได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมลองเป็นคนนั่งด้านหลังให้ดูนะว่ามันนั่งสบายไหม สบายนะสำหรับผมอะ เออเนาะสบายแล้วก็มิติตัวรถด้านบนเนี่ย ก็ยังเหลือนะครับผมส่วนสูงผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมเนาะแล้วรถกระแทกนะครับขึ้น มันก็ยังหัวยังไม่โขกนะโอเค เนาะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงจากรถเดี๋ยวไปดูทางด้าน ห้องโดยสารทางด้านหน้าอีกทีนะครับผมเนาะ แล้วจะเดินอ้อมทำไมได้ลงฝั่งนี้ นี่ครับก็ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะแบบ bucket seat ก็จะมี ตกแต่งด้วย ดีไซน์นะครับผม เอ็ม เอส อาร์ ที ที่เขาตกแต่งนะครับผมแล้วก็มีตัวด้ายเป็นด้ายสีน้ำเงินนะครับผม รับกับตัวสรีระคนนะครับผมแต่ก็ถ้าคนตัวใหญ่มากก็ไม่แน่ใจว่าจะนั่งสบายหรือเปล่านะเนาะพวงมาลัยนี่ก็เป็นตัดอย่างนี้นะครับนี่ โอเคนะครับผมเดี๋ยวพาดูที่หน้าจอ ตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมก็ตกแต่งมาจาก เอ็ม เอส อาร์ ที ก็จะมีตัวด้ายนะครับเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็มี center mark ตรงกลางนะครับเป็นสี อ่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้นะแล้วแต่จะเรียกกันนะครับและก็ตัวด้านล่างนะครับผมนี่ของพวงมาลัย มันจะไม่มันจะไม่กลมนะมันก็จะเป็น ตัดด้านล่างนะครับผมเป็นดีไซน์ของเขาเลยเนาะแล้วก็ตกแต่งด้วยอ่าไม่ว่าจะเป็นตรงชุดเกียร์นะครับผมก็จะมีคำว่า เอ็ม เอส อาร์ ที รวมถึงได้ที่เบาะแล้วก็ได้ที่ นี่ครับ ที่พักแขนนะครับทางด้าน อ่าของเรานะที่พักแขนนี่ก็เป็นด้ายสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับผมเนาะส่วนหน้าจอนะครับผมก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมนี่หน้าจอตรงกลางก็เป็นแบบ Sync โฟร์ เอ นะนี่หน้าจอผู้ขับขี่นะครับจะไม่ได้เป็นกราฟิกเหมือนพวก Raptor นะครับผมเนาะแต่ก็มี เป็นดิจิตอลมีจอสีนะครับผมนี่นี่ก็มีโหมดการขับขี่ให้เราได้ ปรับใช้งานนะครับผมเนาะก็มีโหมด ปกติอ่าโหมดแรกเลยนี่โหมดปกตินะครับผม โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นโหมดโคลนร่องโหมดทรายนะครับผมนี่ก็มีโหมด มาให้เราได้เลือกใช้งานนะครับผมปรับได้ที่ตัวตรงกลางนี่เลยครับผมนี่ แค่เราเลื่อนมันเองนะครับผมนี่ อย่างนี้นะครับผมเนาะแล้วก็เลื่อนเปลี่ยนไปเลยนะครับ หรือปรับแบบเร่งด่วนครับก็มี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล หรือเราขับเป็น ปรับเป็น สี่ เอ ก็ได้นะครับผมแล้วก็เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบออโต้นั่นเองนะครับผมเนาะหน้าจอตรงกลางก็เป็นแบบทัชสกรีนแน่นอนนะครับสามารถทัชได้ที่หน้าจอเลยแล้วก็ดูกล้องได้ด้วยเพราะว่าคันนี้มีกล้อง รอบคันนั่นเองนะครับซอกทุกมุมนะครับนี่ด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้างตรงหูกระจกข้างนี่ นี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะครับผมแอร์ก็แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ สามารถหมุนหรือทัชสกรีนเอาก็ได้นะครับผมเนาะ อ่าแล้วก็ตัวรถนะครับผมก็จะมี การตั้งค่านะครับผมมีออโต้โฮด้วยนะครับผมเนาะจะเปิดไหมนะครับผมรายการโทรศัพท์ เพิ่มโทรศัพท์ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับผมมันก็จะบอกหมดเลยนี่ ระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในช่องทางนะครับผมบางทีไม่รู้ว่า เปิดหรือเปล่าอันนี้โหมดเตือนนะครับผมก็คือเปิดนั่นเองครับเตือนช่วยเหลือภาพก็จะขึ้นอย่างนี้เลยเนาะ คือเวลามันออกจะนอกออกออกนอกเส้นทางนะครับผมเนี่ยเส้นแดงๆเนี่ยครับผมมันจะเตือนว่าพวงมาลัยเนี่ยสั่นถ้าไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกดที่ตัว ไอ นะครับมันก็จะบอกว่าเนี่ย ช่วยป้องกันไม่ให้รถออกจากช่องทางโดยการสั่นพวงมาลัยหรือบังคับรถกลับเข้าสู่เลนอย่างนุ่มนวลนั่นเองนะครับผมนี่ เนาะคู่มือการใช้งานรถอะไรต่างๆเนี่ย Ford มีมาให้นะครับและก็บางทีงงแล้วก็เปิดมาในรถได้เลยก็มีบอกหมดเลยนะครับผมเนาะระบบช่วยเหลือ ระบบเตือนผู้ขับขี่นี่นะระบบ ช่วยเบรกขณะถอยนี่ไม่รู้คืออะไรกดเขาอ่านเลยครับผม เมื่อเข้าเกียร์ อาร์ นะครับผมคุณสมบัตินี้จะลดความเสี่ยงหรือลดความรุนแรงจากการชนด้วยการเบรกอัตโนมัตินั่นเองเนาะเปิดไหมครับผมไม่เปิดก็ ปิดนะครับผมเนาะนี่ประมาณนี้แล้วก็รองรับไวเลสนะครับ ก็คือชาร์จแบบ ไร้สายแต่ก็ยังมี ยู เอส บี มาให้เราเสียบชาร์จแบบมีสายอยู่นะครับผมเกียร์ก็เป็นเกียร์ e-shifter นะครับผมเนาะนี่ ถ้าเป็นเกียร์ปกติจะเป็นอันใหญ่ถ้าเป็น e-shifter นี่ก็จะเหมือนพวกอ่า Everest ตัวท็อปแล้วก็ Raptor เลยนะครับผมเป็นสิบ speed นะครับผมสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้ก็คือนี่ครับกดที่ตัว M นี่แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น manual แล้วเราจะ shift ที่หัวเกียร์บวกลบ ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนาะนี่ มี เบรกมือไฟฟ้าเนาะนี่ ภายในห้องโดยสารนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็มีที่ช่องเก็บของ นี่มีที่วางแก้วเนาะซ้ายขวาเลยหรือจะวางตรงกลางก็ได้ครับตรงนี้ตรงนี้นี่ครับตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับผม นี่ภายในนะครับแล้วก็มีที่เก็บแว่นด้วยอ่า ตรงนี้ครับ <laughs> สำหรับเก็บแว่นนะครับผมนี่ อ่าผมลืมบอกไปนะครับผมเนาะก็สามารถ เซตเป็น Adaptive Cruise Control ก็ได้นะครับสามารถช่วยให้ตัวรถเนี่ยขับเองเบรกเองรักษาระยะให้โดยการเลือกเปิดปิดที่โหมดตัวนี้นะครับผมนี่เนาะ แล้วก็พร้อมทำงานเลยที่หน้าจอนะครับผมสามารถตั้งระยะห่างได้นะครับผมว่าจะกี่ขีดนะครับให้รถมันขับเองครับแต่สำหรับผมเนี่ยสี่ขีดนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับผมเนาะ แล้วก็เปิดปิดด้านข้างได้เลยนะครับผมเนาะตัวเขาเรียกว่าเปิดปิดเลนนะครับผมนี่ เนาะเลือกเปิดปิดได้เลย นี่ จะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะครับผม ก็คือเป็นระบบที่ช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในช่องทางนั่นเองนะครับผมรับสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมก็ได้ที่พวงมาลัยเลย แล้วก็สามารถ ดูเช็คเมนูต่างๆนะครับได้ที่ตัวนี้นะนี่ก็จะมีให้ดูนะครับผม My View เดินทางน้ำมันนะครับผมโหมด Off Road ลากพ่วง ซ่อมบำรุงบังซ่อมบำรุงนะครับผมนี่ เลือกดูได้เลยคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมไม่ต้องไปดึง สลักตรวจเช็คจากใต้ฝากระโปรงนะครับผมดูที่ตัวรถได้เลยนะครับผมนี่อย่างนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพอยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมภายในคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็หากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจรถยนต์ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น MSRT หรือรวมถึงกระบะ Performance Raptor นะครับแม้กระทั่ง เจ็ด ที่นั่ง Everest นะครับผมรถครอบครัวนะครับหรือเป็น Ranger นะครับสามารถติดต่อเข้ามาหานิวได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับผมสำหรับใครที่ยังหาที่ปรึกษาการขายไม่ได้นะครับผม นึกถึงนิวด้วยก็ได้นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมนิวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ